จักมาแต่ใสไหลมาห้มกันจนลุนท่วมอีกแล้วน้อเมืองอุบลข่าวดังจนจนเกิดอุดอกภยัยฝนตกจับฟ้าพอปานว่าบ่ามีมองไปท่วมหน้าท่วมบ้านท่วมหอดหัวใจจนได้นั่งให้หน้าปูลางคนน้ำท่วมบ้านไยัย ไหลมาสารครามร้อยเอ็ดเขายาโสทอนเสร็จเพรอฟังข่าวบ่ทันดดนสุดท้ายปลายทางรับน้ำเต็มเต็มคือเมืองอุบลจกน้ำตาน้ำฝนสุดจะทนช้ำใจคนถามข่าวจะคู่ความเป็นไป น้ำทั่วหมอดใส่อยู่จังไดกันน้ตอนนี้สูเดอสูเด้อกำลังใจจากน้องจากพี่มาจะได้ก่อนนี่จะแม่นแสนดีไก่ไก่ปันได้ก็มาน้ำท่วมฟ้าน้ำท่วฟ้าเขาเลยน่าเสียหายเกิดเทือน น้ำตั่วเหมือนมองไปแ,แค่หลังคาแต่ว่าน้ำใจคนไทยนั้นมีมากกว่าหลังไหลกันมาซับน้ำตาให้คนอุบน